อย่าเฮ้ยเคาน์เตอร์โอ้ย อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยนี่เตะแบบติดคลิ เอาไอ้ลุกลุกลุก1 3 5 8นับเฮียอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ต่อยกรรมการโชว์เมียแม่งเลย นี่เจอเข่ากูกูเจอหมัดมึงเฮ้ยเจอเข่ากูกูเจอหมัดมึงเดี๋ยวกูขมึงก่อนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฟาดหางจระเข้นี่ เฮ้ย สะท้อน damage สิบล็อกได้ปื้อขึ้นไปปื้อหลบได้ นี่เฮ้ยจินี่เฮ้ยจิ โชลิวเคน เฮ้ยเจอเขา เฮ้ยคิดว่าเก่งแล้วมึงอะ มาเอาเลยเอาเลยเอามาอีกอีกอีก เนื้อ เฮ้ยกอดกอดกอด เฮ้ยจะกอดและเข่า เฮ้ยมึงจะเข่าแล้วนะเข่านักใช่ไหมมึงเข่าอะไรนักหนาใครเป็นเกย์ยกมือขึ้น เอาต่อกันได้เลยเชิญเชิญเชิญ เฮ้ยเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงจะหลบอะไรนักหนามึงหลบอะไรนักหนามึงกูต่อยกรรมการโชว์เมียโอ้โหกูทำอะไรผิดวะเนี่ย เฮ้ยไอ้สัตว์มึงต่อยกูทำไม เอาอีกมาเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาดิเอาอีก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 ถามกูสักคำไหมว่ากูเจ็บหรือเปล่าอะ นี่กูไม่สนหรอกกูจะต่อยกรรมการโชว์เมียนี่ต่อยกูอีกแล้วไอ้ทนไม่ไหวแล้วกูขอเยิบตูดหน่อย มันทำบ้าอะไรของมันวะเนี่ย ขอโชว์ฟันเงินไง เอ้ยเอาจริงแล้วคนนี้เอาละมึงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้หลบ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 ได้เอาเตะแม่งเลยเอาเฮียเตะกูอีกแล้วไอ้สัตว์นี่ อี ว่านหางจระเข้นี่ เดี๋ยวมึง เอาเลยเอาเลยเต็มที่เต็มที่กูรอโอกาสได้จะมึงลงไปเลยลงไป